เนโครแมนเซอร์สาย Strength ตอนที่ 57 เธอทำให้คนแก่คนนี้ต้องพยายามอย่างหนักเพื่อเธอจริงๆชานฆ่าพวกมันซะฆ่าพวกมันเร็วๆเลยสบายใจได้เลยนายน้อยผมจะไม่ปล่อยให้โจรเจ้าเล่ห์ทั้งสามนี้หลบหนีไปได้แน่นอนแนะนำให้ยอมแพ้บางทีพวกเธออาจจะทนทรมานน้อยลงยอมจำนนกับปู่แกสิเทคนิคการระเบิดพื้นดิน อะไรนะตาแก่นี่อาจจะไม่ใช่คนที่อยู่ในระดับสูงแต่เขาใกล้เคียงอย่างแน่นอนเนื่องจากพวกเธอต้องการที่จะต่อต้านก็อย่าได้โทษฉันที่ลงมือทำอะไรล่ะลุยได้กระสุนมังกรดินลำแสงศักดิ์สิทธิ์พวกเธอมองเห็นศัตรูเหล่านี้ไหม เราไม่สามารถขยับได้ ดาบศักดิ์สิทธิ์สีทอง พลังของพ่อบ้านคนนี้ช่างน่ากลัวยิ่งนะเขาสามารถหยุดพวกเราได้จนหมดสิ้นด้วยการขยับเพียงแค่ครั้งเดียว ในฐานะมือใหม่เธอสามารถต้านทาน skill ของฉันได้อย่างหนึ่งไม่แปลกใจเลยที่เธอจะสามารถเอาชนะนายน้อยแห่งกิลด์นักล่าของพวกเราได้แต่มันจะจบแค่นี้แหละยอมแพ้ซะตอนนี้ต่อหน้าของฉันเธอก็อ่อนแอราวกับมดปลวกอ่อนแองั้นเหรอตาแก่นี่เดี๋ยวก็ได้เห็นเร็วๆนี้เองแหละว่าพวกเราอ่อนแอจริงไหม มาเฟยนายนี่น่าสงสารจริงๆนายไม่ได้ใกล้เคียงกับระดับของเฉียวอยู่เลยในตอนที่เฉียวอยู่ต้องเผชิญกับการเคลื่อนไหวเช่นเดียวกับนายเขาถอยหลังไปเพียงไม่กี่ก้าวแต่นายกลับต้องบินออกมาด้วยระดับความแข็งแกร่งขนาดนั้นนายจะตามทันเฉียวอยู่ไม่ได้เลยแม้แต่จะผูกเชือกรองเท้าของเขาทำไมผู้คนถึงแตกต่างกันได้ขนาดนี้ทั้งๆที่พวกเขาต่างก็เป็นมนุษย์เหมือนกันมาเฟยนี่นายไปซ่อนตัวตอนที่มนุษยชาติกำลังวิวัฒนาการอยู่หรือเปล่านะ บางคนน่ะเกิดมาพร้อมกับโชคแต่นายน่ะหมาเฟยนายไม่ใช่แบบนั้นนายถูกกำหนดให้เป็นเพียงสัตว์ที่ใช้งานทำไมตอนนี้นายไม่ไปรับใช้เฉียวอยู่เลยล่ะอย่างน้อยเขาก็จะได้ปกป้องนายยังไงล่ะ เจตนาของดาบอันน่าสะพรึงกลัวนี้ อีโก้ถูกทำลาย 100% เพิ่มความเสียหาย 10,000% หยางเสียงตี้หยุดพูดจาไร้สาระได้แล้วไอ้แก่คนนี้มันก็แค่โง่เท่านั้นแหละคอยดูเถอะมาเฟยคนนี้จะฆ่าให้หมดเลยจงออกมาเถอะดาบเกิดอะไรขึ้นน่ะ ดาบฟันข้ามมิติ ลำแสงศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดปกป้องฉันด้วยเผาผลาญไขมันคิดจะใช้ท่าเดิมอีกครั้งอย่างนั้นเหรอเทคนิคการระเบิดพื้น ลำแสงศักดิ์สิทธิ์ปกป้องฉันด้วย มาเฟยเจ้าแก่นั่นตายแล้วอย่างนั้นเหรอฉันก็ไม่แน่ใจ ระวัง ฉันจะฆ่าพวกแกทั้งหมดตาแก่นี่กำลังจะระเบิดพลังแล้วดูเหมือนว่า เชียวอยู่นายไม่เป็นไรใช่ไหม นายได้รับบาดเจ็บอะไรหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นน่ะ รู้สึกเหมือนกับว่ามีใครบางคนคอยปกป้องเราจากความเสียหายมาโดยตลอด เขาคือใครกันนะทำไมฉันถึงจำไม่ได้ ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ เอาละครับ จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับตอนที่ 57 เรียกได้ว่าวิธี buff เพื่อนให้โหดนะครับ ก็ด่าเพื่อนไปเลยแล้วกัน แล้วพลังก็เพิ่มไปอีก 10,000%นะครับ อีกอันก็โจอยู่นะครับ หลังจากหายไปหลายตอนในที่สุดก็โผล่มาเป็นภาพลางๆแล้ว ตอนหน้าน่าจะมันน่าดูไว้ติดตามกันอีกทีครับ สวัสดีครับ